อเมีดูฮะตาตแทปูนูนี่นะมเข้าเดอดด้ามามาเชิดเนี่ยมเลยคเอาเด็กคนเราไม่เล่นนู่นเลมานอะนมีเล่มอมเล่อ้าหอเ่าตาาตัวทปูอู่นี่นะ 哪里？哪里？